สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันแล้วนะเจนนี่โจโจ้แซ่บไม่กินแหนมคุกจ้ะ อ่าแหนมคุกแหนมข้าวคุกคุกข้าวแหนมนั่นแหละจะพี่น้องค่ะพี่ ห่อไปแต่ว่ากันถ่ายรูป เครื่องก็มีเนี่ยมี สะระแหน่มี ผักมี หอมป้อม พริกทอดจ้ะถั่วดิน อืม กินยำแหนมมัน เขาคุกเขาทอดแล้วนะขึ้นทอดสมัย สมัยตะกี้ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานก่อสร้าง เวลากลับบ้านพี่น้องนั่งรถไฟไป ค่ารถไฟร้อยยี่สิบหรือร้อยห้าสิบนี่แหละจำไม่ได้สมัยก่อนนะ รถทัวร์ไม่กล้าขี่ไม่มีเงิน ประหยัดพี่น้องเป็นคนขี่ขี่ <laughs> เพราะว่าเฮาเฮ็ดได้ค่าแรงวันละสามสิบห้าบาทเองเนาะสมัยนั้น อืม ทั้งรถไฟมันจะขายนี่แหละจ้ะ เขาเขตที่สานน่าจะเริ่มขายอันนี้ แล้วก็ขายผัดหมี่ ขายข้าวเหนียวคุก ถ้าบ่แม่นหน้าเทศกาลก็พอได้นั่งอยู่จากรถนั่งจนตดบ่ออกพุ่นละ ถ้าหน้าเทศกาลได้ยืนจากกรุงเทพไปฮอดอุดรกักจ้ะ <laughs> ช่วงเทศกาลช่วง บ่มีหม้องนั่ง ยืนตั้งแต่กรุงเทพฮอดอุดรคัก ไปคิวกินเลย อืมน้อง ตัวสิฮอดบ้านตอนเช้าประมาณหกโมงเจ็ดโมงเช้าล่ะฮอดอุดร หูดังนี่ดำปื้อปื้อหน้านี่มันเงียบๆพี่น้อง ผมนี่เหนียวตึงๆนั่งรถไฟเนาะ นั่งแต่รถไฟจ้ะบ่เคยนั่งรถทัวร์ในชีวิตที่สมัยนั้น เพราะรถทัวร์มันแพงเด้สมัยก่อนแพงสำหรับคนเฮ็ดงานก่อสร้างคือเฮาเนาะจ้ะเนาะ กินในเบิ่งจักสองสามคำก็จะไปแล้วพี่น้อง อืมเบิดพักนึงก็ไปแล้ว เข้าเขตขอนแก่น ข้าวหลาม กับปิ้งไก่ อืม บ่ได้หลับได้นอนจ้ะ <laughs> มืดคืนขายของ พอสิหลับว่าซั่นเดี๋ยวก็ขายของ มันมีพนักงานนั่นนั่นขายทั้งรถไฟนำอีกต่างหากเนาะพี่น้องเนาะ หิ้วกระทิงแดงหิ้วนั้นมาขายบัดนี้พอถึงสถานีเขตแต่ละเขตคนขายของก็ขึ้นมาขายอีกบัดนี้โอ้ยแหย่กันอึ้งตึง ผู้ลางคนน่ะวางไว้ตักเฮาเห็นเฮานอนหลับ ผ้าเย็น ทุบแปะ ว่างตะตัก อันละบาทผ้าเย็นสมัยก่อน มันแจกสุดหมดตู้แล้วมันค่อยมาเก็บผู้ใดใส่ของมันก็เสียเงินให้มันจ้ะเพราะว่าเฮาบางคนบ่รู้ไงก็นึกว่าเขาให้ฟรีเขาทุบเป๊ะเรามาวางใส่ตักเขาไว้ทุบเป๊ะเขาหลับอยู่กับซางเป๊ะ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 วางไว้ กลยุทธ์ในการขาย <laughs> เรื่องรถไฟพี่น้องค่ะ คนบ้านนอกจังเฮาเจนนี่ก็เจอไงคนจังบ้านนอกจังเฮาไปเอาแล้วบัดนี้โอ้ยมันมาเก็บเงินทีหลังอีน้องเนี่ยเฮ้ย แต่ว่าระบาดด้วยดอกสมัยก่อนนั่น อันละบาทก็แพงสำหรับเฮาเนาะเฮาบ่เคยซื้อของกินทั้งรถเวลาเจนนี่กลับบ้านน่ะบ่เคยซื้อของทั้งรถไฟกินเด้อพี่น้อง มันแพง มันแพงแล้วก็บ่แซ่บพร้อม ผัดหมี่ว่าซั่นแข็งเกอเดออยู่เงียหีหมาหมาก็ฮ้องมันเจ็บมันแข็งหลาย <laughs> ผัดหมี่สีชมพูเพิ่นน่ะ ครับอันนี้ล่ะนี่ ยำคุก บ่รู้ว่าผัดแต่สัตว์ใด <laughs> เอาผัดขายตั้งแต่มื้อใดบุ แข็งเกอเดออยู่บ่ได้ซื้อดอกหมู่เขาซื้อกิน <laughs> เห็นหมู่เขากินแล้วหมู่เขาก็จม ผัดหมี่ยังไม่แข็งแล้ว ว่ามันเส้นลวดเงี้ยหีมามากับห้องเองแล้วเวลามันเจ็บ <laughs> นี่คือหนึ่งเหตุผลที่บ่ซื้อของทั้งรถกิน พอซื้อมาแล้วมันบ่แซ่บพี่น้อง ขนมขนมใบบัวเขียวๆจนแข็งกระเด้อ <laughs> พ่อจะนอนว่าซั่นดักแด้เด้อดักแด้ว่าซั่น <laughs> เขาเขตขอนแก่นเนาะ <laughs> ไก่ย่างกับไก่ย่างดักแด้ค่ะดักแด้ที่โอ้ยบ่ได้หลับได้นอนหมดคืนพี่น้องเอ้ยนั่งรถไฟน่ะ ถ้าคนหลับง่ายก็สิ <laughs> ได้หลับอยู่นั่นทั้งหลับทั้งตื่นนั่นแหละจ้ะ จะไปเราจะพักไหมหรอ ชอบ เฮ็ดเองมันก็แซ่บหมดแหละจ้ะ ป <laughs> รุงเอง วิธีเฮ็ดก็มีอยู่นี่จ้ะ ลืมกดกล้องถ่ายคลิปไว้ลืมกดกล้องพี่น้องเอ้ยจนว่าข่อยทอดอันนี้แล้วแล้ว เป็นคนขี้ลืมอยู่ กินกับผักใบชมพู่เนาะจ้ะเนาะ ผักอีเลิศ ผักข่อยหมด ไปแล้วจ้ะ ไปหาผักมากินกับนี่ต่อ ใส่หนังหมูหลายๆพี่น้องนะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe กับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า love you bye.